ค่ะ มาดูเรื่องที่เกิดขึ้นกับช้างกันบ้างนะคะ แต่เป็นช้างในป่าดงใหญ่ ซึ่งบาดเจ็บมีลักษณะเหมือนกับถูกยิง ทางสัตวแพทย์เองก็เลยต้องเข้าไปดูอาการค่ะ สัตวแพทย์ก็ไปตรวจบาดแผลแล้วก็ประเมินอาการนะรวมถึงน้ำหนักของช้างด้วย ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์พบว่าได้รับบาดเจ็บแล้วก็เตรียมแผนที่จะยิงยาสลบเพื่อที่จะรักษา ล่าสุดก็พบด้วยว่าแผลนั้นเริ่มที่จะติดเชื้อแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นแล้วโดยสัตวแพทย์หญิงสุภรักษ์ประจำสัตวแพทย์ปฏิบัติการประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่อำเภอโนนดินแดนจังหวัดบุรีรัมย์ลงพื้นที่ไปตรวจร่องรอยบาดแผลและประเมินอาการช้างเพศผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากแผลที่คล้ายการถูกยิงบริเวณขาหลังติดกับช่องท้องเตรียมแผนในการยิงยายาสลบนะก่อนที่จะเข้าไปรักษา โดยสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ค่ะจะต้องเดินเท้าเข้าไปยังป่าในจุดที่ช้างอาศัยอยู่ แล้วก็ใช้กล้องส่องทางไกลดูบาดแผลของช้าง เนื่องจากเกรงว่าหากเข้าไปใกล้ช้างอาจจะหงุดหงิด หรือว่าตื่นตกใจ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ ก็พบว่าบาดแผลเริ่มจะติดเชื้อเน่าเปื่อย แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น ต้องวางแผนการรักษาอย่างเร่งด่วน แพทย์ได้ตรวจร่องรอยบาดแผลและประเมินอาการรวมถึงน้ำหนักของช้างป่าที่ได้รับบาดเจ็บ ประเมินนะคะว่าจะต้องใช้ยาสลบปริมาณเท่าไหร่ เตรียมอุปกรณ์การรักษา ซึ่งหลังจากวางยาสลบแล้วก็จะเอาหนองออกก่อนที่จะล้างบาดแผลฉีดรักษาการอักเสบเข้าเส้นค่ะ